ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน 60 ปี และสมรรถภาพทางเพศของคุณไม่เหมือนเดิม อย่าเพิ่งโทษว่าเป็นเพราะวัยที่มากขึ้น หรือโทษฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณ เพราะสิ่งที่กำลังขโมยสมรรถภาพของคุณไปจริงๆ อาจเป็นเพียงการขาดวิตามินที่ไม่มีใครเคยเตือนคุณมาก่อน อันที่จริงแล้ว สารอาหารที่ถูกมองข้ามเพียงตัวเดียวนี้ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้การไหลเวียนเลือดของคุณช้าลง ความใกล้ชิดสนิทสนมจางหายไป และความมั่นใจของคุณก็รู้สึกเหมือนกำลังจะเลือนหายไป และนี่คือความจริงที่น่าตกใจ แพทย์ส่วนใหญ่ไม่เคยตรวจหาสิ่งนี้เลย ดิฉันแพทย์หญิงพิมรดาค่ะ ดิฉันใช้เวลากว่า 30 ปีในการช่วยให้ผู้ชายฟื้นฟูพลังงาน การไหลเวียนโลหิต และความสัมพันธ์กลับคืนมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพายาหรือการผ่าตัด และจากผู้ชายหลายพันคนที่ดิฉันได้รักษามา มีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือการขาดวิตามินที่สำคัญตัวนี้ แต่เมื่อเราแก้ไขมัน การไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้น การแข็งตัวของอวัยวะเพศก็กลับคืนมา และชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ดิฉันรู้ว่านี่อาจฟังดูง่ายเกินไป แต่นั่นคือเหตุผลที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ เพราะโลกของบริษัทยาไม่สามารถจดสิทธิบัตรวิตามินได้ แต่ถึงอย่างนั้นวิทยาศาสตร์ก็ชัดเจน สารอาหารตัวนี้สามารถย้อนกลับภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวที่ขัดขวางไม่ให้เลือดไป ถึงจุดที่คุณต้องการมากที่สุดได้จริงๆวันนี้ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันทำงานอย่างไร จะหามันได้อย่างไร และทำไมผู้ชายอย่างคุณ แม้จะอายุ 60 หรือ 70 ปี ก็ยังเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้ ดังนั้นอยู่กับดิฉันก่อนนะคะ เพราะอีกสักครู่ ดิฉันจะเปิดเผยปริมาณที่แน่นอน รูปแบบที่ดีที่สุด และกิจวัตรยามเช้าที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้ หากคุณจริงจังกับการทวงคืนการไหลเวียนโลหิตพลังงาน และความใกล้ชิดสนิทสนมหลังอายุ 60 ปี อย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อผู้ชายอย่างคุณโดยเฉพาะ และถ้าหัวข้อนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในช่องความคิดเห็น ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดี ฉันทำวิดีโอเหล่านี้ให้ดีขึ้นสำหรับคุณได้ค่ะเอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความจริงที่ผู้ชายอายุเกิน 60 ส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินกันดีกว่า หากการไหลเวียนเลือดของคุณช้าลง หากมือและเท้าของคุณรู้สึกเย็น หรือหากการแข็งตัวของอวัยวะ เพศไม่แข็งแกร่งหรือเชื่อถือได้เหมือนเมื่อก่อน มันอาจไม่ใช่แค่อายุที่มากขึ้นอันที่จริงสำหรับผู้ชายหลายคนที่ดิฉันรักษาทุกอย่างล้วนมาจากภาวะขาดสารอาหารที่ซ่อนอยู่เพียงอย่างเดียว ซึ่งทำให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวอย่างเงียบๆและขัดขวางการไหลเวียนในจุดที่สำคัญที่สุด สิ่งที่ขาดหายไปนั้นคือสารอาหารที่ทรงพลัง แต่กลับถูกเพิกเฉยที่เรียกว่าวิตามิน K2 วิตามิน K2 ภาวะขาดสารอาหารที่ซ่อนอยู่ที่ไม่มีใครพูดถึง เมื่อดิฉันนึกย้อนกลับไปถึงผู้ชายหลายพันคนที่ได้รักษามาตลอด3ทศวรรษที่ผ่านมา มีรูปแบบหนึ่งที่ยังคงทำให้ดิฉันประหลาดใจและพูดตาม ตรงว่าน่าหงุดหงิดใจมาก ส่วนใหญ่เดินเข้ามาในคลินิกของดิฉัน โดยคิดว่าการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี ความเหนื่อยล้า หรือการแข็งตัวที่อ่อนลงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความชราตามปกติ และดิฉันก็เข้าใจว่าทำไม นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาได้ยินมานานหลายปี แต่สิ่งที่ดิฉันค้นพบครั้งแล้วครั้งเล่า คือสิ่งที่แตกต่างออกไปมาก เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ ผู้ชายเหล่านี้มักจะขาดสารอาหารที่จำเป็นอย่างหนึ่งเสมอ ไม่ใช่เทสโทสเตอโรน ไม่ใช่สังกะสี ไม่ใช่แม้ แต่สิ่งที่คุณจะเห็นในผลตรวจเลือดทั่วไปด้วยซ้ำ มันคือวิตามิน K2 และมันมีบทบาทสำคัญต่อการไหลเวียนเลือด และความใกล้ชิดของคุณมากกว่าที่ใครๆให้ความสำคัญ คุณรู้ไหมคะว่า วิตามิน K2 มีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในร่างกาย คือช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดแต่จะนำทางแคลเซียมไปยังกระดูกแทน หากไม่มีมัน แคลเซียมก็จะเริ่มสะสมตามผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งกระด้าง และตีบแคบลง ซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะแคลเซียมเกาะหลอดเลือด vascular calcification ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนกับคราบตะกันในท่อประปาเก่าๆ น้ำยังคงไหลผ่านได้แต่ช้าลงอ่อนลง และในที่สุดมันก็จะหยุด และเมื่อท่อประปานั้นมีหน้าที่ส่งเลือดไปยังหัวใจและอวัยวะเพศของคุณ คุณคงนึกภาพผลที่ตามมาออก นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันตรวจระดับวิตามิน K2 ในผู้ชายอายุเกิน 60 ปีเกือบทุกคนที่เดินเข้ามาในคลินิกของดิฉัน เพราะเมื่อเราแก้ไขภาวะขาดสารอาหารนั้น ผลลัพธ์ที่ได้มักจะรวดเร็วและทรงพลังการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น และความรู้สึกมีชีวิตชีวาที่แข็งแกร่งขึ้น จากภายในสู่ภายนอก แน่นอนว่าการรู้เรื่องวิตามิน K2 เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าวิตามินนี้ช่วยปรับปรุงการแข็งตัวในระดับเซลล์ได้อย่างไร และสำหรับเรื่องนั้นเราต้องพูดถึงสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือไนตริกออกไซด์ไนตริกออกไซด์ และเชื่อดิฉันเถอะค่ะ ส่วนนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง วิทยาศาสตร์เบื้องหลังการแข็งตัวและวิตามิน K2 ตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้พบผู้ชายมากมายที่มองตา และถามคำถามเดียวกันว่าหมอครับทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับผม พวกเขาไม่ได้พูดถึงความเหนื่อยล้าเล็กน้อยหรือวันที่รู้สึกไม่ค่อยดีเป็นครั้งคราว พวกเขากำลังพูดถึงความกลัวส่วนตัวอย่างลึก ซึ่งว่าร่างกายของพวกเขากำลังเสื่อมถอย และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ดังนั้นดิฉันจึงเริ่มต้นด้วยพื้นฐานเสมอ การแข็งตัวของอวัยวะ เพศไม่ใช่เรื่องของความตั้งใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของความปรารถนาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของการไหลเวียนเลือดล้วนๆเลยค่ะ หากไม่มีการไหลเวียนที่แข็งแกร่ง และสม่ำเสมอก็ไม่มีทางที่ร่างกายของผู้ชายจะสามารถไปถึง หรือคงสภาพการแข็งตัวที่สมบูรณ์ได้ นั่นคือวิธีการทำงานของร่างกาย และนี่คือจุดที่วิตามิน K2 กลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เห็นไหมคะว่าเมื่อหลอดเลือดแดงสูญเสียความยืดหยุ่น เมื่อมันแข็งตัวจากการสะสมของแคลเซียมอย่างเงียบๆมานานหลายปี มันก็ไม่สามารถขยายตัวเพื่อให้เลือดไหลผ่านได้อย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับการพยายามปั๊มน้ำผ่านสายยางที่เต็มไปด้วยซีเมนต์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเมื่อไม่มีวิตามิน K2 เพียงพอ แต่เมื่อคุณฟื้นฟูระดับวิตามิน K2 สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้น มันจะไปกระตุ้นโปรตีนชนิดพิเศษที่เรียกว่า Matrix GLA ซึ่งจะกำจัดแคลเซียมออกจากหลอดเลือดของคุณ หลอดเลือดจะกลับมามีความยืดหยุ่นอีกครั้ง เลือดจะเริ่มไหลเวียนได้อย่างอิสระมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไปยังหัวใจหรือสมองของคุณ แต่ไปยังส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ ดิฉันเคยเห็นผู้ชายในวัย 60 และ 70 ปีที่คิดว่าพวกเขาหมดสมรรถภาพไปแล้ว กลับมาใช้งานได้ตามธรรมชาติอีกครั้ง เพียงแค่ปรับปรุงสารอาหารตัวนี้ตัวเดียว และมันไม่ใช่เวทมนต์ มันคือสรีวิทยาค่ะ แต่ยังมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งของปริศนานี้ การไหลเวียนเลือดเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอ หลอดเลือดของคุณยังต้องการสัญญาณทางเคมีเพื่อเปิดกว้าง สัญญาณนั้นเรียกว่าไนตริกออกไซด์และวิธีที่มันทำงานร่วมกับวิตามิน K2 อาจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของทั้งหมด ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่าทำไมสั้น เรื่องจริงจากคนไข้คุณสมชายอายุ 68 ปี ดิฉันจะไม่มีวันลืมคุณสมชาย เขาอายุ 68 ปี เป็นอดีตนักดับเพลิงเกษียณอายุจากอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ตอนที่เขามานั่งตรงข้ามดิฉันครั้งแรก เขามีแววตาที่เงียบสงบ ไม่ใช่ความเศร้าเสียทีเดียว แต่เป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นความรู้สึกเหมือนยอมจำนน เขาพูดว่าหมอครับผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ร่างกายผมมันไม่ตอบสนองเหมือนเมื่อก่อน ผมไม่รู้สึกมีไฟเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงนะหมอ แต่หมายถึงในชีวิตประจำวันด้วย ดิฉันได้ยินความคับข้องใจในน้ำเสียงของเขา ไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความเงียบชนิดที่ก่อตัวขึ้นเมื่อคุณค้นหาคำตอบมานาน และไม่พบอะไรเลยนอกจากยา และการแก้ไขปัญหาชั่วคราว แน่นอนว่าเขาเคยลองยาเม็ดสีฟ้ามาแล้ว มันได้ผลในบางครั้ง แต่เขารู้สึกว่ามันเป็นการฝืนและไม่เป็นธรรมชาติ เขาไม่ต้องการทางลัด เขาต้องการกลับมารู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ดังนั้นเราจึงทำการตรวจเลือด 2-3 อย่าง ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเขาอยู่ในเกณฑ์คาบเส้น แต่ก็ไม่ได้แย่มาก สิ่งที่โดดเด่นคือระดับวิตามิน K2 ของเขา ซึ่งแทบจะตรวจไม่พบเลย เป็นไปได้ว่าหลอดเลือดของเขากำลังแข็งตัวขึ้นอย่างเงียบๆ และจำกัดการไหลเวียนของเลือดที่เคยทำให้ทุกอย่างรู้สึกง่ายดาย ดิฉันให้เขาทานอาหารเสริมวิตามิน K2 แบบเฉพาะเจาะจง ควบคู่ไปกับวิตามิน D 3D3 เพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้น ภายใน 6 สัปดาห์ เขาบอกดิฉันว่าเขารู้สึกแตกต่างไป สมองปลอดโปร่งขึ้น มือและเท้ารู้สึกอุ่นขึ้น และใช่แข็งแกร่งขึ้นในจุดที่สำคัญที่สุด เขายังบอกอีกว่าภรรยาของเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงก่อนที่เขาจะรู้ตัวเสียอีก ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เลยนะหมอเขาบอกดิฉัน ผมนึกว่าชีวิตส่วนนั้นของผมมันจบไปแล้ว มันยังไม่จบค่ะ แค่ถูกละเลยไป และเรื่องราวของคุณสมชายก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ดิฉันได้เห็นผู้ชายอย่างเขาอีกหลายสิบคน ได้ค้นพบสิ่งที่พวกเขาคิดว่าได้สูญเสียไปอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยยา แต่ด้วยการสนับสนุนการทำงานตามธรรมชาติของร่างกาย แต่ประเด็นคือแม้จะมีการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น ก็ยังมีอุปสรรคที่ซ่อนเร้นคอยต่อต้านคุณอยู่ ซึ่งมักจะปลอมตัวมาในรูปแบบของยา หรือนิสัยประจำวัน ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามันคืออะไร ก่อนที่มันจะมาขโมยความก้าวหน้าของคุณไปอย่างเงียบๆ 4. ยาอันตรายที่ขัดขวางการไหลเวียนของคุณ หนึ่งในการสนทนาที่ยากที่สุดที่ดิฉันมีกับคนไข้ ไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่ขาดหายไป แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เข้ามาขวางทาง และส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่รู้ตัวเลย เห็นไหมคะว่าเมื่อเราเริ่มปรับปรุงการไหลเวียน และฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือด ไม่ว่าจะผ่านทางวิตามิน K 2 โภชนาการที่ดีขึ้น หรือการบำบัดตามธรรมชาติ ผู้ชายบางคนก็ยังคงมีปัญหาอยู่ ความก้าวหน้าของพวกเขารู้สึกช้าลง พลังงานกลับคืนมา แต่ไม่เต็มที่อย่างที่หวังไงดังนั้นดิฉันจึงเริ่มถามคำถาม คุณทานยาอะไรอยู่บ้างคะ และนั่นคือตอนที่ภาพมักจะชัดเจนขึ้น ยากลุ่มสแตติน statins ซึ่งเป็นยาลดคอเลสเตอรอลที่จ่ายให้กับผู้ชายสูงอายุหลายล้านคน สามารถรบกวนเส้นทางชิวเค มีเดียวกันกับที่วิตามิน K2 สนับสนุน และในขณะที่มันอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ แต่มันก็อาจทำให้ความสามารถของร่างกายในการจัดการแคลเซียมอย่างเหมาะสมลดลงทำให้แคลเซียมไปเกาะที่หลอดเลือดจนแข็งตัวเร็วขึ้น แต่ยากลุ่มสแตตินไม่ใช่ผู้ร้ายเพียงตัวเดียว ยาลดความดันโลหิต ยาลดกรด ยาต้านเศร้าบางชนิด ทั้งหมดนี้สามารถส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนเลือด ความสมดุลของฮอร์โมน หรือการดูดซึมสารอาหารได้อย่างแนบเนียนแม้แต่สิ่งที่ธรรมดาอย่างอาหารเสริมแคลเซียม ที่ทานโดยไม่มีวิตามิน K2 ก็อาจก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี โดยการผลักแคลเซียมส่วนเกินเข้าไปในหลอดเลือดแทนที่จะเป็นกระดูกของคุณ ดิฉันไม่ได้บอกให้คุณโยนยาที่แพทย์สั่งทิ้งไปนะคะแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่ายาเหล่านี้อาจกำลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังเพราะบางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ร่างกายของคุณแต่อยู่ที่สภาพแวดล้อมทางเคมีที่เรานำมันเข้าไปอยู่ ดิฉันเคยเห็นผู้ชายที่ทานยา 5 6 หรือแม้แต่ 7 ชนิดเริ่มกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งเมื่อเราปรับเปลี่ยนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาออกไป แต่ข่าวดีก็คือแม้ว่าคุณจะทานยาอยู่ก็ยังมีวิธีที่จะปกป้องการไหลเวียนของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติและหนึ่งในวิธีที่ฉลาดที่สุดคือการดูโภชนาการในแต่ละวันของคุณโดยเฉพาะอาหารและวิตามินที่คุณอาจขาดไปโดยไม่รู้ตัวให้ดิฉันอธิบายนะคะ แหล่งวิตามิน K2 ตามธรรมชาติและเหตุผลที่อาหารส่วนใหญ่มีไม่เพียงพอ หนึ่งในคำถามแรกที่ผู้ชายถามดิฉันหลังจากได้เรียนรู้ถึงพลังของวิตามิน K2 คือผมจะหาวิตามินนี้จากอาหารได้ไหมครับหมอดิฉันมักจะยิ้มเสมอเพราะเป็นคำถามที่สมเหตุสมผลเราถูกบอกมานานหลายปีว่าถ้าเราแค่กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพและสมดุล เราก็จะได้รับทุกสิ่งที่เราต้องการ แต่ความจริงก็คือมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงวิตามิน K2 วิตามินตัวนี้ไม่เหมือนวิตามิน C หรือ D ที่ผลไม้เพียงผลเดียวหรือการตากแดดไม่กี่นาทีก็สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้วิตามิน K2 นั้นหายากอย่างยิ่งในอาหารที่คนไทยส่วนใหญ่ทานกันในชีวิตประจำวันแต่แหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดคืออาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่านัตโตะนัตโตซึ่งเป็นอาหารจากถั่วเหลืองหมักที่มีลักษณะเหนียวหนืดและมีรสชาติกับกลิ่นที่คนส่วนใหญ่ทนไม่ได้รวมถึงตัวดิฉันด้วย นอกจากนี้ยังพบได้ในเครื่องในของสัตว์ที่เลี้ยงด้วยหญ้าเช่นตับห่านและในชีสชนิดแข็งบางชนิดเช่นเกาด้าเกาด้าและอีแดมอีดำแต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ต้องกินในปริมาณที่ค่อนข้างมากเกือบทุกวันเพื่อให้ได้ปริมาณที่เพียงพอผู้ชายส่วนใหญ่เพียงแค่ไม่กินอาหารเหล่านี้บ่อยพอหรือไม่ได้กินเลยเพื่อแก้ไขภาวะขาดสารอาหาร นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันมักจะแนะนำอาหารเสริมคุณภาพสูงโดยเฉพาะวิตามิน K2 ในรูปแบบ MK7 ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดูดซึมได้ดีที่สุดและอยู่ในร่างกายได้นานกว่าดิฉันมักจะจับคู่กับวิตามินดี 3D3 เพื่อช่วยให้แคลเซียมเคลื่อนย้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและบางครั้งก็มีแมกนีเซียมเพื่อการสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มเติมมันเป็นก้าวเล็กๆแต่มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีพลังที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อการไหลเวียนเลือดพลังงานและความมั่นใจของคุณในฐานะผู้ชายอายุเกิน 60 ปีตอนนี้แน่นอนว่าไม่มีวิตามินใดทำงานโดยลำพังและส่วนต่อไปนี้คือจุดที่ทุกอย่างจะเริ่มเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เพราะการฟื้นฟูการไหลเวียนเป็นมากกว่าแค่การไหลเวียนของเลือด มันคือการทวงคืนความรู้สึกมีชีวิตชีวาของคุณกลับคืนมา ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณทั้งร่างกาย และจิตใจได้อย่างไร ลิว ภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การทวงคืนชีวิตชีวาและความใกล้ชิดของคุณ เมื่อดิฉันพูดคุยกับผู้ชายในวัย 60 ปีขึ้นไป มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่ไม่ได้กังวลแค่เรื่องการไหลเวียนเลือด พลังงาน หรือแม้แต่สมรรถภาพบนเตียง สิ่งที่พวกเขาไล่ตามจริงๆ ซึ่งมักจะเป็นไปอย่างเงียบๆ คือความรู้สึกที่พวกเขาไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี ความรู้สึกของการมีชีวิตชีวา แข็งแกร่ง มีตัวตนเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เพราะเมื่อการไหลเวียนเลือดช้าลง เมื่อความใกล้ชิดเริ่มจางหายไป และเมื่อร่างกายของคุณไม่ตอบสนองเหมือนเมื่อก่อน มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณเท่านั้น แต่มันส่งผลกระทบต่อตัวตนของคุณด้วย ดิฉันได้ยินมันจากน้ำเสียงของผู้ชาย ที่เคยเป็นผู้นำบริษัทสร้างครอบครัว ต่อสู้กับไฟ สร้างบ้าน ผู้ชายที่ยังคงเฉียบแหลม ยังคงมีความสามารถแต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างข้างในเงียบหายไป นั่นคือเหตุผลที่การฟื้นฟูการไหลเวียน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสมรรถภาพทางกาย แต่เป็นการเชื่อมต่อกับความรู้สึกแข็งแกร่งและความมั่นใจของตนเองอีกครั้ง และนั่นเริ่มต้นด้วยการให้เกียรติสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการไม่ใช่ทางลัดสังเคราะห์ แต่เป็นการสนับสนุนที่ตรงจุดและแท้จริง เมื่อคุณให้สารอาหารที่ระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณขาดหายไป เช่น วิตามิน K 2 D3 และแมกนีเซียม คุณไม่ได้เพียงแค่สนับสนุนให้หลอดเลือดแข็งแรง แต่คุณกำลังจุดประกายระบบที่ขับเคลื่อนพลังงาน ความกระจ่างใส ความรู้สึกใกล้ชิด และความสุขของคุณอีกครั้ง ดิฉันเคยเห็นผู้ชายที่เคยเหนื่อยล้า และคับข้องใจกลับมา มีส่วนร่วมกับชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะพวกเขาย้อนเวลาได้ แต่เพราะในที่สุดพวกเขาก็อนุญาตให้ร่างกายของตนเอง ได้เยียวยาอย่างเป็นธรรมชาติและล้ำลึก พวกเขาหยุดจัดการกับอาการและเริ่มสร้างรากฐานขึ้นมาใหม่ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นบางสิ่งก็เปลี่ยนไป คุณมองคู่ของคุณเปลี่ยนไป คุณเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจมากขึ้น คุณเลิกหลีกเลี่ยงกระจก และเป็นครั้งแรกในรอบนาน คุณรู้สึกเหมือนได้เป็นตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้คุณเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้แล้ว ให้ดิฉันแสดงวิธีการให้คุณดูกิจวัตรประจำวันที่เรียบง่าย ที่ดิฉันให้กับคนไข้ ส่วนตัวของดิฉันเพื่อฟื้นฟูการไหลเวียน และสมรรถภาพอย่างเป็นธรรมชาติจากภายในสู่ภายนอก 4. การปิดท้ายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ไฟในตัวคุณยังไม่มอดดับ นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากให้ผู้ชายอายุเกิน 60 ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจนและไม่ลังเล ไฟในตัวคุณยังไม่หมดดับไปไหน มันอาจจะรี่ลงอาจจะรู้สึกห่างไกล แต่มันยังไม่ดับ คุณไม่ได้พังทลาย คุณยังไม่หมดไฟ สิ่งที่คุณอาจเป็นคือการไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอ ทั้งทางโภชนาการ อารมณ์ และร่างกาย และนั่นเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ ดิฉันเคยนั่งตรงข้ามกับผู้ชายที่แทบจะยอมแพ้ไปแล้ว ผู้ชายที่ไม่ได้สัมผัสความใกล้ชิดมานานหลายปี ผู้ที่เลิกเชื่อว่าร่างกายของพวกเขาจะตอบสนองได้ ผู้ที่กลัวอย่างเงียบๆว่าพวกเขาจะไม่มีวันรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริงอีกเลย แต่เมื่อเราจัดการกับสาเหตุที่แท้จริง ทั้งการไหลเวียนเลือด การขาดสารอาหาร นิสัยประจำวัน บางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ในร่างกายของพวกเขา แต่ในจิตวิญญาณของพวกเขาด้วยคุณสมควรได้รับมากกว่าแค่การประคองตัวไปวันๆ คุณสมควรที่จะรู้สึกแข็งแกร่งในตอนเช้า รู้สึกถึงความผูกพันในตอนกลางคืน คุณสมควรที่จะเดินเข้าไปในห้องด้วยความมั่นใจอย่างเงียบๆ โดยรู้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณไม่ได้จบลงที่อายุ 50 ปี มันยังคงคลี่คลายอยู่ และมันยังไม่สายเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาที่รุนแรง คุณต้องการเพียงขั้นตอนง่ายๆในแต่ละวันที่ทำงานร่วมกับร่างกายของคุณ ไม่ใช่ต่อต้านมันเหมือนกับไฟที่ต้องการออกซิเจนและความอบอุ่น ร่างกายของคุณก็ต้องการการไหลเวียน และการดูแลเอาใจใส่ และเมื่อคุณให้สิ่งที่มันขาดหายไปอย่างแท้จริง มันก็รู้ดีว่าจะตอบสนองอย่างไร คุณอาจไม่รู้สึกเหมือนอายุ 25 อีกครั้ง แต่คุณสามารถรู้สึกปลอดโปร่ง มีความสัมพันธ์ และมีความสามารถได้มากกว่าที่คุณเคยเป็นมานานหลายปี ตอนนี้ให้ดิฉันแนะนำคุณเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่เรียบง่าย และได้รับการแนะนำจากแพทย์ ซึ่งจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน เป็นกิจวัตรเดียวกับที่ดิฉันให้กับคนไข้ส่วนตัวเพื่อสร้างการไหลเวียนขึ้นมาใหม่ ปรับปรุงความใกล้ชิด และช่วยให้พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้ง นี่คือจุดที่ทุกอย่างจะมาบรรจบกัน บทสรุปก้าวที่เรียบง่าย สู่การเป็นผู้ชายที่คุณเคยเป็น หากคุณมาถึงจุดนี้ได้ นั่นหมายความว่ามีบางสิ่งในตัวคุณยังคงต่อสู้ ยังคงค้นหาคำตอบ ความกระจ่าง และความหวังและดี ฉันอยากให้คุณรู้ว่าสิ่งนั้นมีความหมาย สิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของวิตามิน แต่มันเกี่ยวกับความจริงที่ลึก ซึ่งกว่านั้นว่าการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี ความใกล้ชิดที่จางหายไป และพลังงานที่ต่ำไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลังอายุ 60 ปี มันเป็นอาการ เป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังขอความช่วยเหลือ และบ่อยครั้ง มันไม่ได้ขอให้เพิ่มยาหรือใบสั่งยาอีกใบ มันกำลังขอความสมดุล ขอสารอาหารอย่างวิตามิน K2 ที่จะฟื้นฟูความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือดของคุณ ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และสนับสนุนสมรสภาพที่ยั่งยืนและเป็นธรรมชาติในจุดที่สำคัญที่สุด คุณได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ คุณได้ยินเรื่องราวของคุณสมชาย คุณได้เห็นแล้วว่ายาช่องว่างทางสารอาหาร และแม้แต่นิสัยประจำวันสามารถกัดกร่อนชีวิตชีวาของคุณไปอย่างเงียบๆได้อย่างไร แต่คุณก็ได้เห็นหนทางข้างหน้าเช่นกัน หนทางที่สร้างขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงที่เรียบง่ายและได้รับการพิสูจน์แล้วซึ่งทำงานร่วมกับร่างกายของคุณไม่ใช่ต่อต้านมัน ดิฉันได้เฝ้าดูผู้ชายสร้างความแข็งแกร่งความสัมพันธ์และความมั่นใจของพวกเขากลับคืนมา ไม่ใช่ด้วยการแก้ไขปัญหาระยะสั้นแต่ด้วยการสนับสนุนที่เป็นธรรมชาติและสม่ำเสมอและดิฉันเชื่อว่าคุณก็ทำได้เช่นกันคุณยังไม่สายเกินไปคุณยังไม่ไปไกลเกินแก้คุณอยู่ห่างเพียงก้าวเดียวที่ชาญฉลาดและเรียบง่ายจากการกลับมารู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายที่คุณเคยเป็นและอาจจะแข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยเป็นมาก่อน หากวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายของคุณดีขึ้นเล็กน้อยหากมันให้ความหวังความกระจ่างหรือความรู้สึกใหม่ในการควบคุมสุขภาพของคุณ ดิฉันจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากคุณจะสละเวลาสักครู่เพื่อสนับสนุนข้อความนี้ คลิกปุ่มไลค์เพื่อให้ผู้ชายอย่างคุณอีกหลายคนได้พบเจอแชร์ให้กับเพื่อนพี่ชายหรือใครสักคนที่อาจต้องการได้ยินว่ายังไม่สายเกินไปที่จะกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งแสดงความคิดเห็นไว้ข้างล่างนี้แค่พิมพ์เลขหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อให้ดิฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่คุณกำลังรับฟังและคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงดิฉันอ่านทุกความคิดเห็นนะคะ และหากคุณต้องการช่วยให้ดิฉันทำวิดีโอที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สำหรับผู้ชายอายุเกิน 60 ปีต่อไปคุณสามารถบริจาคโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ทุกบาททุกสตางค์จะนำไปใช้ในการวิจัยการให้ความรู้และการสร้างแนวทางแก้ไขที่แท้จริงสำหรับผู้ชายจริงๆไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนหรือการโฆษณาเกินจริงการสนับสนุนของคุณมีความหมายอย่างยิ่งและมันช่วยให้ดิฉันยังคงอยู่ตรงนี้เพื่อคุณได้เพราะการเดินทางกลับสู่ความแข็งแกร่งความสัมพันธ์และความมั่นใจเป็นสิ่งที่เราไม่ควรต้องเดินเพียงลำพังเรามาสร้างมันไปด้วยกันนะคะ